นิทานอีสปเรื่อง ลาขี้เล่น ชายคนหนึ่งเลี้ยงลาไว้ที่บ้าน ด้วยความที่ลาเกิดนึกสนุก มันก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน มันดีใจ มันจึงกระโดดโลดเต้นร่าเริงอยู่บนหลังคาอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งหลังคาบ้านบางส่วนแตกหักลงมา ชายคนนั้นตกใจ จึงวิ่งไปดู เห็นลาอยู่บนหลังคา เขาโมโหมาก จึงหยิบไม้ตะบองอันใหญ่ ฟาดไปที่ตัวลาอย่างรุนแรงหลายครั้ง ลาจึงพูดกับชายคนนั้นด้วยความน้อยใจว่า เหตุใดเจ้าถึงตีข้าอย่างแรง ก็เพราะเจ้าปีนขึ้นไปบนหลังคาน่ะสิ ตัวก็ใหญ่ ดูสิ หลังคาข้าร่วงลงมาแตกหักหมดแล้ว แล้วเมื่อวานนี้ ข้าเห็นลิงมันปีนขึ้นมาบนหลังคา มาเดินอย่างสนุกสนาน ไม่เห็นท่านจะว่าอะไรมันเลย มิหนำซ้ำ ยืนยิ้มหัวเราะอยู่ข้างล่างอย่างมีความสุข แล้วทำไมข้าจะทำแบบนั้นบ้างไม่ได้หรือ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเรามีความสามารถต่างกัน จงเลือกใช้ให้เหมาะสมและให้เกิดประโยชน์สูงสุด นิทานอีสปเรื่อง สองพี่น้อง ชายคนหนึ่งมีบุตรสองคน เป็นชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน เด็กชายมีรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลามาก ส่วนเด็กหญิงมีหน้าตาธรรมดา วันหนึ่ง สองพี่น้องเล่นกันอยู่ในบ้าน และได้วิ่งเข้าไปในห้องของมารดา ที่มีกระจกบานใหญ่อยู่ในห้อง เพื่อที่จะมองเห็นได้ทั้งตัว สองพี่น้องไปยืนหน้ากระจก และได้เห็นตัวเองเป็นครั้งแรก พี่ชายจึงพูดว่า ข้าช่างมีหน้าตาหล่อเหลาอะไรเช่นนี้ ส่วนเจ้าช่างมีหน้าตาธรรมดาเหลือเกิน ไม่เหมือนข้าเลย หยุดนะ เจ้าว่าข้า ข้าจะไปฟ้องพ่อว่าเจ้าด่าข้า น้องสาวเมื่อเห็นว่าหน้าตาของตนเองไม่ดีเหมือนพี่ชาย จึงโมโหมาก รีบไปฟ้องพ่อว่า ท่านพ่อ พี่ชายว่าข้าหน้าตาไม่ดี โถลูก อย่าร้องไห้ไปเลย มาหาพ่อทั้งสองคนเลย เจ้าเป็นผู้ชาย มีหน้าตาที่หล่อเหลา แล้วควรจะต้องเป็นคนดี ให้สมดังหน้าตาของเจ้าเอง ส่วนเจ้าจงทำความดีเถิดลูกสาว เจ้านั้นจงเป็นคนอ่อนหวาน มีเมตตากรุณา เพื่อเสริมความงามให้เจ้า แค่นี้พวกเจ้าทั้งสองก็มีหน้าตาและกิริยาที่งดงามแล้วล่ะลูก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนงามควรงามที่น้ำใจ ไม่ใช่แค่เพียงใบหน้า นิทานอีสปเรื่อง ราชสีห์กับหมูป่า มีหมูป่าตัวหนึ่ง มันขี้เกียจทำมาหากินมาก วันๆได้แต่นอนอย่างเดียว ปกติต้องออกหาอาหาร มันก็ออกหาเล็กๆน้อยๆพอกินไปวันๆ ไม่สนใจใคร จนกว่าจะมีเพื่อนฝูงมาปลุก มันถึงจะตื่น มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่มันนอนอยู่ เพื่อนของมันก็กำลังหากินอยู่ใกล้ๆ เห็นราชสีห์จ้องกำลังจะกิน จึงต่างพากันหนีและเตือนหมูป่า เพื่อนหมูป่าร้องบอกว่า เฮ้ย เจ้าหมูป่า ตื่นได้แล้ว สิงโตกำลังจ้องจะตะครุบเจ้า ตื่นตื่น หมูป่าตอบว่า หรือ ขอบใจ ข้าง่วง ขอนอนก่อนละกัน มาใกล้ๆก่อนข้าค่อยลุกหนี พอพูดจบ ราชสีห์ก็กระโจนตะครุบกินหมูป่า ไม่เหลือซากเลยทีเดียว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีนิสัยเกียจคร้าน มักพบเจอกับเรื่องโชคร้าย หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemiและมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ